เครื่องรางนะครับ สาย นาคราชเนี่ย ก็จะมี เครื่องรางที่เป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ มีดหรือเป็นในเรื่องของกริชนะครับ ที่ มี ตัวด้ามเนี่ยจะเป็นในเรื่องของจะเป็นรูปแบบของพญานาคนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยก็คือศาสตราวุธแห่งเทพนะครับโดยเฉพาะเป็นศาสตราวุธแห่งพญานาค เขาเขาว่ากันว่านะครับตามตำนานถ้าเรานำพญานาคเนี่ยมาทำเป็นด้ามนะครับ จะทำให้ เครื่องรางของขลังชนิดนั้นเนี่ยมีทรงมีอิทธิฤทธิ์ที่สูงมากเพราะว่า พญานาคเนี่ยเราก็จะทราบกันดีว่าเป็นงูใหญ่นะครับ บางคนก็จะบอกว่าเป็นบันไดแห่งจักรวาล ตรงนี้ฤทธิเดชของพญานาคเนี่ยสูงมาก เหมาะที่จะนำนะครับ มาเป็นเครื่องรางหรือเป็นศาสตราวุธได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย บ้านมนตาเราก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เป็นกิจหรือจะเป็นด้ามใหญ่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับจะเป็นมีดที่ขนาดใหญ่ ถ้าเขาเขาบอกกันว่าถ้าเรามีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในตัวเนี่ย สิ่งพวกนี้สามารถที่จะไล่ได้ นะครับแล้วจะทำให้สิ่งที่เรียกว่าลมเพลลมพัดหรือสิ่งที่เราโดนในเรื่องของคุณไสยต่างๆพวกนี้หลุดออกไปได้ มีคำถามมาบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณมีจริงไหม ผมได้บอกว่า ถ้าทุกวันนี้เนี่ย เราไม่มีในเรื่องของพุทธคุณเราไม่มีในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เราไม่สามารถที่จะไปอยู่ได้ถึงทุกทุกวันนี้หรอกครับ สมัยก่อนเนี่ย ทหารไปรบทัพจับศึกหรือไปทำศึกสงครามเนี่ยถามว่าเขามีอะไรติดตัว แต่ละคนเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเราจะดูนะมีผ้าผ้ามีผ้าประเจียดผ้ายันนะครับหรือเสื้อยันเนี่ยคุ้มครองตัวเอง หรือมีสิ่งดีๆที่ห้อยติดตัวมาเนี่ย ถ้าเขาไม่มั่นใจในเรื่องพุทธคุณหรือความศักดิ์สิทธิ์ของเครื่องรางของขลังแล้วเนี่ย ถามว่า จะทำยังไงถึงแม้กระทั่งตำรวจทหารปัจจุบันนี้ ทุกคนหรือทุกท่านเนี่ยที่เขาไปอยู่ชายแดนเนี่ยเขาก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตัว สิ่งเหล่านี้คือเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับ ดังนั้นที่บอกกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่สามารถที่จะช่วยใครได้จริงเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งคนที่ พูดตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าถึงพูดสิ่งเหล่านี้ออกมานะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็อยู่ที่ตัวเรา คิดดีคิดอย่างไรได้อย่างนั้นอันนี้จะเป็น สิ่งที่เรียกว่าตรงตัวนะครับ แต่สำหรับสายมูที่ชมในช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนลเนี่ยผมอยากจะบอกว่า พุทธคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง นะครับ ความศรัทธาความเชื่อก็มีจริง ดังนั้นถ้าเกิดเราเชื่อและความศรัทธาเนี่ย เรามีด้วยกันพร้อมนะผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์ยังไงที่เราหามาหรือสิ่งเสริมที่เรามีอยู่เนี่ย จะคงความศักดิ์สิทธิ์และอยู่คู่กับเราตลอดไปครับ